ช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยมี Xpander Cross นะคะ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ซึ่งเป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังยุ้ยนี่เองนะคะ มาให้ลูกค้าชมนี่เลยนะคะ คันนี้ยุ้ยแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าไปเลยนะคะ จะสังเกตว่านี่เลย จุดแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นโลโก้ Xpander Cross นะคะ ซึ่งยุ้ยเลือกให้ลูกค้าเองนะคะ เป็นสีดำจะได้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นกระจังหน้าของตัว Xpander Cross มาจากโรงงานก็คือสวยสปอร์ตสุดๆ ถัดลงมาอีกเลยนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ นี่เลยไฮไลท์ของยุ้ยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น ชุดแต่งนะคะ รอบคัน อันนี้จะเป็นชุดแต่งด้านหน้านะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นทรงสปอร์ตไรเดอร์ M นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ คือพอติดตั้งชุดแต่งเข้าไปแล้วคือดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะลูกค้าไฮไลท์วันนี้ของยุ้ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมไปทีละจุดเนาะ ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ ซึ่งล้อโรงงานก็คือคุณภาพดีอยู่แล้วนะคะ และเข้ากับชุดแต่งของแต่งที่มาจากโรงงานและที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดแต่งด้านข้างนะคะ ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งชุดแต่งอะค่ะ เข้ากับตัวกาบข้างรถมากๆเลยนะคะนี่ลูกค้าดูมันตัดกันมากโดยเฉพาะรถที่เป็นสีขาวนะคะ ดูคลีนดูสะอาดมากๆเลยนะคะ เข้ากับชุดแต่งสุดๆเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ยุ้ยติดตั้งเบ้ามือจับนะคะ สีดำยุ้ยเลือกให้ลูกค้าเองนะคะ ตรงนี้ยุ้ยแนะนำไปเลยนะคะ เพราะมันสวยจริงๆนะคะ ฟิล์มรับประกันให้ถึงเจ็ดปีนะคะ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับนะคะ ติดตั้งให้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ราวหลังคาตรงนี้มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งรถเป็นสีขาวราวสีดำ คือรถคันนี้ดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ไฮไลท์จุดต่อไปของยุ้ยนะคะ สเกิร์ตด้านท้ายนะคะ ทรงแบบสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ยุ้ยเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ให้กับลูกค้านี่ เขาจะเป็นมีความแบบพรีเมียมนะคะ และตัดเส้นสีแดงนะคะ ด้วยสีด้วยเขาเป็นสีดำเงาเนาะ มันก็จะเข้ากับสีตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาวก็คือสปอร์ตสุดๆนะคะ เป็นท่อเหลี่ยมนะคะ แบบคู่นะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ความปลอดภัยของรถคันนี้นะคะ มีกล้องนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้นะคะ นี่เลยนะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ลูกค้ายุ้ยติดตั้งให้นะคะ สามารถเปิดจากคอนโซลหน้าได้ที่ตัวรถได้หรือที่รีโมทได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้ พรมนะคะ ชุดพรมตรงนี้ยุ้ยก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ซึ่งพรมเลือกสีได้เลือกได้ได้นะคะ ว่าเราจะเดินได้สีแดง สีดำสีอะไรก็ได้ ซึ่งลูกค้าของยุ้ยนะคะ เลือกเป็นสีน้ำตาลด้ายทองนะคะ ก็คือสวยสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ มาชมห้องโดยสารกันบ้างนะคะ สำหรับห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พรมก็ติดตั้งให้ถึงนี่เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้ายุ้ยติดตั้งหน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะคะ เล่นเหมือนมือถือ Android เลยนะคะ ก็ปล่อย Hotspot จากมือถือเรานะคะ สามารถชม YouTube นะคะ ได้ขณะเดินทางนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเด็กๆนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะยุ้ยติดตั้งจอกลางให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ และที่สำคัญจอหน้ายุ้ยไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ มีเหตุผลค่ะลูกค้าว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนนะคะ ซึ่งจอหน้ามาจากโรงงานเขาเป็นมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วเนาะเขาก็จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้มี เอ็ม เอ็ม Link นะคะ ตัวนี้ก็สะท้อนภาพจากมือถือดูได้เช่นกันนะคะ ซึ่งยุ้ยไม่แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีเด็กๆนะคะ ติดแค่จอกลางเพียงพอแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันของตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ก็เป็น multifunction นะคะ ก็รับสายวางสายบนพวงมาลัยนะคะ เปลี่ยนเสียงลดเสียง ปรับคลื่นเปลี่ยนเพลงทำได้หมดเลย นี่ตรงนี้พวงมาลัยด้านขวามีระบบ Cruise Control นะคะ ก็คือเป็นระบบบล็อกความเร็ว ก็เราใช้งานได้เวลาที่ไปต่างจังหวัดแล้วถนนโล่งๆนะคะ ลดอาการเมื่อยล้าของคนขับนะคะ ตรงนี้ที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นแต่งเต็มแบบจุๆนะคะ ลูกค้าจ่ายรับรถ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าได้เซตนี้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักแชทที่เพจยุ้ยได้เลย หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ มาเป็นเจ้าของ Xpander กันได้เลยค่ะ